สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านครับผม ก็วันนี้เป็นสาระน่ารู้นะครับ สำหรับใครๆที่ เพิ่งจะ ถอยเบนซ์ ตู้มานะครับ วันนี้ผมจะ มาแนะนำ ที่เปิดฝากระโปรงหน้ารถ เป็นเบนซ์วีโต้ครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ สีแดงๆนี่แหละ อยู่ ใต้ที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ และ บางคนก็อาจจะหาที่ เปิดเติมน้ำมัน กดตรงไหนวะ อาจจะยังไม่รู้ อันนี้คือคนที่ยังไม่รู้นะครับ ฝาถังเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างประตูเนี่ยครับ หาไม่เจอ ตรงนี้เลยครับ เปิดประตูต้องเปิดประตูนะครับ เปิดประตูออกแล้วก็ เปิดได้เลย แค่นี้เอง ง่ายๆ คลิปสั้นๆ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ขอบคุณครับผม